สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงโมเมธนัชชานะครับ บีหลังทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนที่ได้ไปโลดเล่นในลีกญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก แล้วเธอก็สามารถโชว์ฟอร์มทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในขณะนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าแฟนๆหลายๆคนก็ถึงกับแซวเลยนะครับ หลังจากที่เห็นนัดหลังๆของโมเมที่ตบเป็นลงเอาลงเอานะครับ ปังมากๆเลย แฟนๆก็แซวว่าตอนนี้มิยาชิตะเป็นนักปั้นโมเมแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะครับมิยาชิตะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าจังหวะการเซตมีความเข้าขากับโมเมของเรามากๆจริงๆครับ แล้วมิยาชิตะก็เซตให้โมเมรัวๆ แล้วโมเมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ มีการกระโดดแบบปังๆ แล้วก็ทุบแบบหนักๆ ช่วยทีมทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำเลยครับ ล่าสุดนัดที่ทำแต้มสูงสุดก็ทำไปถึงหลัก 30 แต้มเลยนะครับ เก่งมากๆเลยครับ ก็ถือว่าน่าประทับใจมากๆเลยนะครับ กับฟอร์มของสาวไทยของเราในตอนนี้ ทุกคนกำลังโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมของตัวเอง หลังจากที่มีการเคี่ยวเข็ญหรือว่าฝึกซ้อมกันอย่างหนักนะครับ สู้ต่อไปนะครับสาวๆ รวมทีมชาติปีนี้สนุกแน่นอนครับ